คนที่นำทรัพย์สินไปจำนำหวังว่าวันหนึ่งพอมีเงินจะไถ่ถอนได้คืนนะคะ แต่ว่าที่สถานธนานุบาลนครตรังเกิดเหตุการณ์ทรัพย์สินที่ประชาชนเอาไปจำนำไว้นี่แหละค่ะถูกขโมยไปในช่วงปีใหม่ตำรวจคาดว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนใน
ไว้สัมภาษณ์หัวหน้านะ
คณะกรรมการจัดการสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกว่า10 คนเข้าตรวจสอบทรัพย์สินที่ประชาชนนำมาจำนำภายในสถานธนานุบาลเทศบาลนครตรัง หลังจากวันที่ 5 มกราคมซึ่งเป็นวันแรกที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครตรังเปิดทำการตามปกติ มีการตรวจสอบพบว่าทองคำแท่งและทองรูปพรรณหายไปจำนวนหนึ่ง เบื้องต้นคาดว่ามูลค่าความเสียหายประมาณ 3-5 ล้านบาท นายธีรพันธ์สิริปักมานนท์ท้องถิ่นจังหวัดตรังเปิดเผยว่าจะต้องตรวจสอบทรัพย์สินอย่างละเอียดคาดว่าต้องใช้เวลาประมาณ 2 วันหรือว่าอาจจะมากกว่านั้น ขณะเดียวกันมีรายงานว่าตำรวจเรียกเจ้าหน้าที่สถานธนานุบาล 4 คนจากทั้งหมด 9 คนเข้ามาสอบปากคำเพื่อหาเบาะแสควบคู่กับการตรวจสอบกล้องวงจรปิดทั้งภายในและนอกอาคารเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการงัดแงะจึงเชื่อว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นคนใน พลตำรวจตรีภาสกรภักดีวานิชผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตรังเปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้นะคะว่าขณะนี้ตำรวจทราบตัวผู้ต้องสงสัยแล้วอยู่ในขั้นรวบรวมพยานหลักฐานให้รัดกุมเพื่อขอศาลอนุมัติหมายจับ ส่วนข้อสงสัยตั้งไว้ในหลายประเด็นค่ะทั้งเรื่องของพนันออนไลน์หนี้สินเรื่องของการเมืองท้องถิ่นระหว่างขั้วเก่าและขั้วใหม่ รวมถึงการบริหารจัดการภายในว่าหละหลวมหรือไม่